นี่เองกล้ากดโกรธให้สไน top 20 ของประเทศไทย เกมเนี้ยหัวแตก ถ้าไม่หัวบอกเลยเรียกหมาได้เลยเกมเนี้ย ยังไงก็ต้องหัวเพราะว่าคมหัวอยู่แล้วไง NDPP ระดับสไนท็อป 20 ของประเทศไทยอะ หัวแตกขึ้นมา เพราะว่ามีคนหลายๆคนอยากเห็นปุ่มยิงเนี่ยปรับ 70 สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามให้กันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ NDPP สไนท็อป 20 ของประเทศไทยเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เราก็อยู่ top ที่ 21 แล้วนะครับผมไม่รู้ว่าเราจะตาม top ได้ตอนไหนนะครับผมซึ่งเรา ถอยห่างจาก top 20 มาประมาณ <laughs> 1ประมาณ 10 กว่าแต้มนะไปเดี๋ยวเราไปตามกันเลยแต่ว่าวันนี้มีคนเรียกร้องขอเข้ามาบอกว่าพี่ครับ พี่ผมอยากดูปุ่มพี่จังเลยพี่เล่นปุ่มยังไงวันนี้ผมก็จะมาบอกให้นะครับ ก็ skill ที่ผมไป set skill สไนที่เล่นนะครับ skill สไนหรือว่าอะไรเงี้ยมาเดี๋ยวมาดูกันเลย เดี๋ยวมาดู sensitive กันก่อนนะครับ sensitive เนี่ยอย่างแรกเนี่ยอย่าง general เนี่ยก็คือ scope หลัก เอ้ยมุมมองรอบๆมุมมองรอบๆเนี่ยก็คือผมปรับ100เลยนะครับผมเพราะว่าผมชินกับโทรศัพท์แล้วผมก็เลยปรับ100ส่วน red dot ผมปรับแค่ 80 เพราะผมไม่ได้เล่นเลยนะครับ scope red dot ส่วนมากจะใช้ที่แบบไม่ต้องเปิด scope เอา แล้วก็ส่วนตัวของ scope 2นะครับ scope 2จะปรับแค่ 76 แล้วก็ scope 4ปรับ 81 sniper scope นะครับผมก็คือ sniper นั่นเองนะครับ 46 นะครับแล้วก็ free look ก็คือมองรอบๆแบบ มองทิศทางอ่ะผมไม่ปรับเพราะว่าผมไม่ได้เอาปุ่มมาคือผมไม่เล่นอ่ะไปดูที่ control กันครับ ก็นี่นะครับปุ่มของผมที่ผมเล่นนะครับให้ทุกคน cap ไว้แล้วก็ตั้งค่าตามได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากตั้งอันนี้คือปุ่ม2นิ้วนะ ส่วนตรงนี้คือปุ่ม2นิ้วนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่ได้นำให้ใครเล่นตามหรอกนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่สบายใจแบบไหนก็ปรับแบบนั้นเอาตามที่ตัวเองถนัดเนาะ เพราะว่ามีคนหลายๆคนอยากเห็นปุ่มยิงเนี่ยปรับ 77 นะครับผมที่ผมปรับไว้เห็นไหม77 นะครับแล้วก็ต่อไปนะเป็นไฮไลท์นะครับปุ่มไฮไลท์จะเป็น4นิ้วนะครับคือปุ่มนี้ผมจะเล่น4นิ้วอ่ะ เห็นไหมคนก็ cap แล้วก็ซูมๆดูเอานะครับผมว่ามันเป็นยังไงเนาะผมก็จะไม่อธิบายเยอะเดี๋ยวเราจะไปตามแต้ม top 20 คืนเพราะว่าเราเหลืออีกแค่ 10 กว่าแต้มนะครับผมอ่ะอย่างแรกเลยนะครับผมคือวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นสไนกันด้วยแหละแต่ว่าเราจะไปตามแต้มคืนก่อนนะครับเดี๋ยวสุ่มไปเลยนะครับ ไปเจอกันในเกมดีกว่าเกมนี้คงต้องได้แย่งกันเล่นหน่อยนะครับเพราะว่าผมมาเก็บแต้ม <laughs> มาเก็บแต้มสไนขาดอีก10แต้มเองลูกพี่ มาแย่งกันเล่นกันหน่อย โอ้สับไปก่อนเลย เปิดก่อนได้เปรียบ หรือว่าเปิดก่อนได้ปูดดีเนี่ย <laughs> ไม่รู้เปิดก่อนได้เปรียบหรือเปิดก่อนได้ปูด แต่ยังไงเราเปิดจุดไปแล้วนะครับผมซึ่ง เราเปิดติดไปแล้ว ดาว เปิดก่อนได้เปรียบนะครับ โอ้ยลาดเพื่อนไม่เป็นไร ถือว่าแบ่งคิวกันไปแล้วกัน <laughs> แต่อีกตัวเดียวน่าจะอยู่ฝั่งขวาเท่านั้น กำลังเดาเลยแม่งตายหมอกเฉยเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย เกมนี้เราจะยิงสไนโดนหรือเปล่านะครับทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเราจะยิงสไนโดนหรือเปล่า ซึ่งเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่เลยนะครับในโหมด 4v4 ดาวเราก็อยู่ที่130กว่าดาวเหมือนเดิมนะผมซึ่งไม่ค่อยได้ดันเท่าไหร่แล้วก็เล่นส่วนมากเล่นติดเล่นมากกว่า เดี๋ยวเกมนี้ก็จะลองดูนะครับว่าเราจะพยายามที่จะยิงสไนได้หรือเปล่า
ให้เราหน่อย
เดี๋ยวจะ mark ให้เพื่อนก่อนครับเพื่อที่จะ mark ตัวศัตรู mark ไม่ได้นะ เราจะออกไปทางซ้ายดีกว่าเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนทางซ้ายมีเข้ามาแล้วหนึ่งตัว <laughs> ไม่ได้จริงว่ะ เอาย่อเฉยเลย ย่อให้ NDP เฉยเลยฝั่งตรงข้าม โอ้เพื่อนมีแม็กซิบนะครับน่าจะยิงได้อยู่ เรียบร้อยชนะละ มาแล้ว
ไปไหนเนี่ย
เรียบร้อยเห็นนะจ๊ะ NDPP อ่ะตาเหี่ยวหรือเปล่าสไนท็อป20ของประเทศนะครับ จะมาวิ่งแบบนี้ไม่ได้
เพื่อนมาเอาเอคิ
มาเกมนี้อย่างน้อยผมต้องเปิดหัวไม่เปิดหัวเรียกผมว่าหมาได้เลยคลิปที่แล้วแก้หน่อยคลิปที่แล้วมีแต่คนเรียกว่าหมาคลิปนี้ยังไงต้องเปิดหัวแน่นอน มาเดี๋ยวจะตั้งใจเล่นแป๊บหนึ่งครับ <laughs> ขอ โอ้ย มา เกมนี้ยังไงต้องได้สักหัว ถ้าไม่ได้หัวนี่บอกเลยเรียก NDP ว่าหมาได้แค่นั้นแหละ ชิปหอยละ
ไม่
เพื่อนล่วงกันยาวๆเลยลูกพี่
เรายิง
เฮ้ยใจเย็นมาทางนี้หน่อย โอ้โหชิปหอยละอันนี้ชิปหอยจริง โอ้โห เพื่อนตุยกันเร็วมาก แหมยังจะย่อให้กระโดดยิงกันสักขนาดนี้ ไม่เกรงใจกันเลย โอ้โหเอดับซื้อไม่ได้ แล้วเมื่อกี้ยังไม่ได้เอดับสักคิวเลยอ่ะโอ้โหตายละ ทำไมทีมผมต้องมาโยนตอนผมได้เอดับด้วยวะ ชิปหอยอันนี้ชิปหอยจริง มาเราต้องพยายามเล่นตัวเราเอง
มันอยู่ไหนเพื่อน
คลิปนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปไลฟ์ช่องนู้นประมาณ2 ทุ่ม มันอยู่ไหนเพี้ยน <laughs> ซ้ายเพี้ยนหน้าเราอะเพี้ยน นั่นน่ะเห็น mark ไหมเพี้ยน เพี้ยนไม่ยิงมันอ่ะเพี้ยน โอ้
เราปาไปแล้วเพื่อน
เพี้ยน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 มันอ้อมเราเพี้ยน <laughs> มันอ้อมมาฝั่งซ้าย
หายแล้วเพื่อน เราปล่อยให้
เอ้า เอ้า เน็ตมันหรือเน็ตผมเนี่ย
แคมแบะเราอยู่
เน็ตมันหรือเน็ตผมอ่ะ เน็ตใครอ่ะ โอ้ยรายงานก่อนแรงแกนอะไรเนี่ย ขามใหญ่ มาได้สไนละ เกมเนี้ยยังไงก็หัว บอกเลยทั้งในเกมเนี้ยยังไงพี่ต้องยิงไม่ต่ำกว่า2หัวแน่นอนเพราะว่าพี่เป็น top 20ของประเทศไทย
แบะ แคมแบะนี่คนดังคนดัง
รอคนดังเหรอ รู้ได้ไง
เราเคยเห็นใน TikTok อันนี้คนดัง
ใช่หรอ
เคยเห็นใน TikTok
คนดังจริงปะเนี่ย ว่าเราเป็นคนดังแล้วเว้ยทุกคน อ้าว
ยิงไงเพื่อน
ยิงอะไรอ่ะเพี้ยนเพี้ยนบังเราอ่ะเพี้ยนเราจะยิงไงอ่ะ
เราตั้งสไปเดอร์แมนไปแต่ใครวิ่งเข้ามากัดเลย
เจ็บเพี้ยน เจ็บเพี้ยน
มัน
มันปิดเน็ตเหรอไอเนี่ยไอนี่มันปิดเน็ตเหรอ
หมดได้ด้วยเหรอ
มันเล่นปิดเน็ตเหรอ
เราดูจริงด้วย มันไม่ได้หรอกเรามีแต่ปืนซัด
ใจเย็นนะเพี้ยนเรายิงมันไปเจ็บแล้วเพี้ยนใจเย็น
แบะใจเย็นดิครับแบะทนาย
คือตอนนี้เราก็อยากได้คิวเหมือนกันนะเพี้ยน
มันไม่
ดาวเพี้ยนเราได้คิวแน่นอน
เข้าเลยแคมแบะ ตรง
เจ็บเพี้ยน
แคมแบะไม่น่าเข้าเลยแคมแบะ
เพี้ยนมันเจ็บสวยเพี้ยน
บนแคมแบะข้างบน
เก่งมากเพี้ยนเราไปช่วยเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยน
ไปหาไม้แล้วแคมแบะ เพื่อนไปช่วย เพื่อนไป
สไน triple kill
มึงตึงเราไปกด TikTok เขา
ตึงครับพี่ผมตึงจริงครับผมสไน top 20ของประเทศไทยครับพี่อยู่ไหนวะเมื่อกี้คนไหนพูดอะพี่ เมื่อกี้คนไหนพูดอะพี่ผมให้หัวใจเลย คนนี้ปะคนนี้ปะ ให้หัวใจเลยพี่ ผม top 20ประเทศนะพี่ AWM top 20ประเทศไทยนะพี่ <laughs> โอ้ยทุกคนอย่าเพิ่งหมั่นไส้ผมนะเดี๋ยวคนดูใน YouTube กับคนดูใน TikTok หมั่นไส้กันเต็มเลยทีเนี้ย จะพูดอะไรเยอะแยะวะไอ้ NDP เนี่ย top 20ประเทศไทยเนี่ยพูดเยอะแยะไปหมด
แต่ผู้หญิงอ่ะ
แบบผู้หญิง
แต่เขาไม่เก่ง เขาจะเล่นกับเราไหม
โอ้โหชิบหอยละ ช่วยด้วยเพี้ยน เจ็บเพี้ยนเจ็บ
เอาแล้ว
เจ็บเพี้ยน
บอกแล้วอย่างผม
ผมอะไรล่ะเพี้ยนช่วยหน่อย
จะตัดแล้วเขาจะตัดแล้ว ผมยิงโดนยิงสไปเดอร์แมนเราทิ้ง
โอ้ยเพื่อนมันยิงเรา
ในทัพประเทศล่วง
ล่วงดิครับชุบชุบ
เอ้า
ไอวอลชุบสวยพี่สวยเพื่อนเออเพื่อนพี่นะได้หมดแหละ
จุบก่อน
ชุบก่อนชุบก่อนยังไงก็ต้องชุบก่อนเนี่ยเพราะ NDP มันตัวตึงอยู่แล้วใจเย็นนะ เกมท้ายขอปิดฉากด้วยได้ปะ
เฮ้ยเราชนะแล้ว
รอเราก่อนได้ปะ
เราไปสู้ไอ้เพื่อนก่อนเลย
เรารอเราก่อนได้ปะเพื่อน โอ้ไม่รอเราเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไรเกมนี้ยังไงสไน top ขึ้น top 20แล้วแหละน่าจะใช่ กลับมาเป็น top 20เหมือนเดิมนี่ MVP กันด้วยนะครับ
ตั้งเยอะ
NDPP สไน top 20 ของประเทศไทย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  เดี๋ยวเราไปดูครับว่าแต้มสไนเราบวกไปกี่แต้ม นี่เราดูจากตรงนี้นะครับผมซึ่ง เรา 134 ดาวนะครับผม AWM บวกไป 80 แต้มนะครับผมเป็นน่าจะเป็นตอนนี้น่าจะเป็น500ละ500 แต้มไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า M 500แล้วก็บวก 80 เหมือนกันอู้บวกเต็มเลยนะครับ แล้วก็พอใช้ได้นะครับ NDPP สไนท็อปประเทศมันก็อู้ damage สวยด้วยนะครับ damage 2929ถือว่าดี ถือว่าดีถือว่าดี เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า top สไนเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ยังเป็น top หนึ่งของลพบุรีอยู่นะครับผม แล้วก็ตอนนี้ กลับมา top 20 20 20 20 20 จนได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ top 20 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมด้วยแต้ม 36,515 นะครับผมโอ้ตามไม่ยากเลย เราห่างจาก top 19 1 เกม ไปกันต่อไหม ไปกันต่อ ไปกันต่อ โอ้เกมนี้เราเจอ top ประเทศ 3 คนเลยนะครับทุกคน โอ้ shit ขอเห็นหน่อย เราเจอ top ประเทศ 3 คนเลยนะครับผม 31 29 32 ระยอง UMP P90 Kingfisher เรา AWM ครับผม ในเมื่อ ADP สไน top 20 ของประเทศไทยสุ่มมาเจอ top ประเทศเหมือนกันนะครับ เกมเนี้ยตึงแน่นอน ชิปหอยแล้ว โอ้โห ขอแอบก่อน แอบก่อนแป๊บนึง เสียงใครมันโดดวะ ใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวไปช่วย เฮ้ยดีดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งไม่ดาวนี่มันชุบกันอยู่ พี่สองคนอ่ะพี่เล่นด้วยกันอ่ะพี่ไม่ดูเพื่อนเลยอ่ะพี่ อย่างน้อยผมยังมี damage นะครับ <laughs> โอ้เจอก๊อก18ไปไม่เป็นจริงๆเลยนะครับก๊อก18อ๋ออ้าวอ้าวแอคอ้าวเฮ้ยเอ็งสุ่มมาเจอ top สไน20ของประเทศไทยนะเอ็งแจ็คแบบนี้ไม่ได้นะ ขวาไกลไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา เลี้ยวซ้ายยิงเลย โอเคได้อยู่ ติด mark ไปหนึ่ง ดาว ตัวเดียว เจ๋งมาก เก่งมาก AK กับผมเพื่อนผมสไน top 20ของประเทศไทยเพื่อน เฮ้ยมันกดโกรธให้ด้วยฮะ นี่เองกล้ากดโกรธให้สไน top 20ของประเทศไทย เกมเนี้ยหัวแตก ถ้าไม่หัวบอกเลยเรียกหมาได้เลยเกมเนี้ย NDP ก็ ไม่ยอมหมาแน่นอนอะ ยังไงก็ต้องหัวเพราะว่าคมหัวอยู่แล้วไง NDPP ระดับสไน top 20ของประเทศไทยอะ top 20ของประเทศไทยอะ ไม่มีทางหมาแน่นอน บอกเลย 100% หัวแตกขึ้นมา นั่นไง บอกแล้ว บอกแล้วไง เออให้มันได้อย่างนั้นสไนท็อปประเทศ สวยมากๆ <laughs> อ้าวไม่แบ่งคิวกันเลยหรือไงนะยังจะยิงกันทั้งหมดเปลือกเลยเหรอ โอ้โหไม่เป็นไรเก็บของก่อน ยิงกันไปเถอะ โอ้โหเราไม่ได้คิวเลยเพื่อน เราไม่ได้คิวจากสไนเลยนะเว้ย ให้ตายเดี๋ยวซาร่าแล้วเกมนี้เราจะบวก80ไหมอ่ะ ไม่เป็นไรเราได้2บอก เกมนี้ยังไงเราก็ต้องได้คิวสักคิวบ้างแหละสไนนะเว้ย เอ็งไม่เกรงใจสไนท็อปประเทศกันบ้างเลยเหรอเพื่อนไม่เห็นหัวเราบ้างเลยเหรอ ไม่คิดจะแบ่งคิวกันเลยสักนิดนึง <laughs> โอ้โห ท็อปประเทศจริงปะเนี่ย มาดิบักก็บักเหมือนกันอะมา นี่ NDPP มันท็อปประเทศจริงไหมเนี่ยทุกคนเอาแล้วเพื่อนยิงหมดเลย โอ้ยผมจะได้80ไหมอ่ะ ขอ80แต้มในเกมนี้ได้ไหม มันไปแล้วเพื่อนมันฟิกเข้าไปหาแล้ว เราขอได้ไหมสักคิวได้ไหม โอ้โหโอ้โห เนี่ยสักคิวเหอะเออได้แล้วบอกแล้ว80แล้วมั้ง เออเราขอ8สักคิวอ่ะ สักคิวนะสักคิวเหอะ Skill NDP อ่ะสไนท็อปประเทศมาแผนนี้นะครับผมคือผมเคยบอกสอนไปแล้วนะครับในช่องหลักก็เดี๋ยวเราจะวิ่งขึ้นไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะวิ่งขึ้นมาปุ๊บวิ่งขึ้นมาอยู่ตรงนี้เราจะยิงตรงนี้นะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับผมว่าแผนจริงๆอ่ะถ้ามันไม่กวนตีนอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดู มาเกมนี้เดี๋ยวฟิกเราจะมาแล้วอีกนิดเดียวเราเอาพันนี้ไปก่อนดูเดี๋ยวดูแผนนี้นะครับเดี๋ยวทำให้ดูว่าเวลาเล่นจริงๆอ่ะคนมันจะวิ่งมาเยอะสักแค่ไหนเราจะยิงได้กี่ตัวถ้าเราคมจริงอ่ะนะ ถ้าเราไม่กระโดดเราก็ตกอ่ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นคนไหม เห็นคนไหม เห็นคนไหมเราช่วยเพื่อนได้เยอะไหมช่วยเพื่อนได้เยอะนะ ดาวอีกเหลือหนึ่งตัวสุดท้ายฝั่งนู้น เพื่อนเราขออีกหนึ่งคิวได้ปะ นี่ไง เห็นไหมสไน top 20ของประเทศไทยนะครับ135ดาวเอาไปเล่น สวยๆชิวๆ ตึงๆเอาไปเล่นนะครับ top 20ของประเทศไทยมาพูดเองช่วยเพื่อนได้เยอะ step นี้เอาไปเล่นได้ เรียนรู้จากตัวเองนะครับ สไนระบบ80เต็มเหมือนกันนะครับแต่ว่าเกมนี้ M1917 คือปืนอะไรวะไม่รู้เหมือนกัน โอเคเราพอได้พอใช้ได้อยู่ โอเค5 kill นะครับมากับ สวยเลยนะครับเรา top 19ของประเทศไทยแล้วตอนนี้เราจะพูด top 20ไม่ได้แล้วนะครับ คือเราเป็น top 19ของประเทศไทยแล้วนะครับ อ้าว top 20อยู่เลย